ผมต้นอยู่กับผมเลยครับ กายผมก็จะมาเล่นเกมยิงปืนโอเค พวกแต่ยิงปืนยิงปืนนั่นแหละไม่รู้ชื่อนี่ ไม่เก่งภาษาอังกฤษโอเคฮะ เออวันนี้ผมก็จะ อันนี้เป็น เหลือยี่สิบเก้าวันนะฮะโอเค ไป เรียงอันนี้แล้วกันปืนพกเลยแหละเราปืนพกมานานแล้ว ปืนพกที่เป็นวางเนี่ยไม่ได้เป็นปืนพกอะไรหรอก โอเคเดี๋ยว ก๊อป ชูเตอร์ สงครามทีมอันนี้กัน สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสองจ้า ใครนี้ล่ะ เดี๋ยว เอ้า อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้อันนี้แหละไป ไปไปไป ไปดิ เออเยี่ยมเลย เร็ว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  เร็ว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 สี่เร็วสี่เร็วสี่ เร็วสี่เร็วสี่ เริ่มเกมกันเถอะ เริ่มเกมกันเถอะ ไปต่อเตะคนที่ยังไม่จบออกไป นานจังละ นางนาง นางแสงนาง ไม่มีใครเลเวลเท่ากูมาเลย เร็วดิ โอ้ย โอ้มันออกกันหมดแล้วเห็นไหม โอ้ยแค่เปลี่ยนดีกว่า โอ้ย ตัดคลิปแม่งเลยนี่ไหม ตัดคลิปตัดคลิป ไม่ถ่ายทอดสดแม่งละ โอ้ย ชิชิชิไปไหมเออไม่ โอ้ โอ้ไม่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 นี่ดีกว่า ไป ไปทางแล้วแหละ สองสองไม่ทันแล้วแหละ เดือดแบกเดือดเก้าสิบสี่ โอเคฮะถ้าไม่ได้เสียงผมก็ขอรบกวนขออภัยนะครับ ถ้า ถ้าไม่ได้ ถ้าเอ้ยถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยเหมือนกันนะครับ น้องอยู่ฮะ ทุกวัน ทุกวันไม่มีเปียงฮะ ปืนอะไรมันถือมีดถือปืนอะไรไม่รู้ บวรศักดิ์ ศักดิ์ประพี อาเล็กจุงเบย เพื่อนผมชื่อนี้ อะไรนะปองเซ็กเอ แซด เอ็กซ์ หรือเปล่า แซด เอ็กซ์ แน่นอน ใช่แน่นอน แซด เอ็กซ์ แซด เอ็กซ์ เอ็กซ์ แซด เอ็กซ์ เลยแล้วฮะเลยแล้วฮะเลยแล้วฮะ เลยแล้วฮะเลยแล้วฮะ อ๋อปืนนี้เยี่ยม เรียบร้อยฮะจบ ใครจะไปเหลือให้ล่ะ เขาไม่มีเหลือให้หรอก เดี๋ยวนี้ตัดคลิปแม่งเลยไหมเนี่ยแม่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเสียใจด้วยนะครับผม มีคนตกโลก เยี่ยมเลยปะล่ะ โคตรเยี่ยมอ่ะ โคตรเยี่ยมอ่ะ คนตกโลกโอ้ my god โอ้ยเสียงทาง โอเคฮะน้องร้องชิบหาย วะ ลงเหมือนกันเลย เพื่อน เพื่อนไม่ทอดทิ้งกันใช่ไหมเพื่อน แย่ละ นี่แหละไม่ทอดทิ้งกันฮะ ของแท้เลยด้วยไม่ทอดทิ้งกัน ขึ้นเร็วๆหน่อย เนี่ยผมจะมาละ ขึ้นเร็วๆขึ้นเร็วๆขึ้นเร็วๆไปดิอ่ะชิบหาย ติดดิ เข้ามาเข้ามาสปาเกตตี้ของบาร์สปาเกตตี้ของทั้งบ้าน ชิบหาย มาแล้ว ลืมทำลืมอะไร โอเคอะอืม หายเสียดาย ขอไปแล้วนะ จะดีแล้วจะดีแล้วอุ๊บอ่าเรียบร้อย วิ่งออกมา เอาลืมเสียยิงอ่ะ เสียโดเสียโด เฮ้ยมันหมุนกับเหมือนเหมือนกับปืนนั่งเลยเหมือนกับวิวัฒนาการล่างโอเมก้ามาไม่ใช่ วิวัฒนาการล่าง แมงกะซอกแมงกะซองแมงกะซอกแมงกะซองเรียบร้อย เห็นไหมออกเหมือนกันเลยเพื่อนนะ เพื่อนรักคนอื่นไม่รู้จักกันเนี่ย มันจะมาเพื่อนรักเพื่อนเลย มีลายด้วย เนี่ยตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ยที่จุกเนี่ยนี่คือเนี่ยมีลายอยู่ โอ้มาชัดๆเลยจ้าวิ่งมาแล้วฮะฮะฮะตอนนี้วิ่งมาแล้ว ปุ้ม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  ไปโรงแรมเหรอฮะ ฮะ เดี๋ยวว่าโรงแรมอยู่นี่ เดี๋ยวอีก เท่านั้น อ้าวเดี๋ยวปืนนะเออว่ะใช้ได้เลย ดูจากแสงไฟแล้วมันน่ะ น่าจะดี โป้ง โอ้โหครั้งนี้ครั้งนี้ โป้ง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  หลอกไว้ เดี๋ยว โอเคนะโม่งเรียบร้อย ไม่ดีนะ ชนะแล้วเมื่อกี้ นั่งไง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  เจอแล้วเจอแล้ว จุดเริ่มต้นของเกมใช่แล้ว ผมโดนที่ อ้าว หลงโลกเฉยเลย เด็กไม่ดีอะหลงโลกเด็กกากไงแปลว่าหลงโลก หลงออกจากแมปเลยแหละไม่ได้หลงอะไรหรอก เสียใจด้วยนะเพื่อนรักเสียใจด้วยนะเพื่อนรักมันอยู่ที่ไหนกันเนี่ยมีสี่ตัวเนี่ยอยู่ไหน นั่นไงว่าละ ฮ่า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  ฮ่า โอ้ชิบหายเอ้ย ได้มันทำอย่างนี้ทำไมอ่ะเพื่อ มันได้เจอกับอาวุธลับของกู อาวุธลับที่ไหนนี่มัน นี่มันตายนะเพื่อน ปืบ ปืบปืบ อยู่ไหนวะ อีกอีกกี่ตัวนะสองตัวใช่ไหมเออน่าอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ ลงอีกเอ้า หลายเรื่องนะหลายท่านะ หาให้เจอน่ะเปิดเลิฟ เลิฟมีแค่สองตัวแค่นั้น มีซอมบี้อยู่สี่ตัวนะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งไม่ยังไม่เกิด ตัวฝั่งเมื่อกี้ไง อีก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 มนุษย์สองตัวเนี่ยมนุษย์มนุษย์ มนุษย์มังกร อยู่ไหน กูจะฆ่าไม่เหลือเลย ไม่เหลือเนื้อเลยอันหนึ่ง โหดเกินไปละ ไม่มีใครโหดกับผมได้หรอกนะผมบอกแล้วไงอ่ะ แน่ใจ แน่ใจทำไม อ่ะ ทางไหนกันนะ ไหนวะ ไม่ใช่ ไหนวะ ใช่ไหม ใช่ไหม มันอยู่ตรงนู้นกันทำไมเนี่ย ออกมานี่ดิ ไปทำอะไรอยู่ในนั้นอ่ะเอ้ยออกมา แม่มันทำอะไรเนี่ย โอ้ไม่ใช่ดูเลยอ่ะโอ้ สุดท้ายก็มนุษย์ชนะอยู่แล้วอ่ะ เผ่ามนุษย์ชนะเผ่ามนุษย์ชนะเผ่าเผ่าเผ่ามนุษย์ชนะเผ่ามนุษย์ชนะเผ่าอุลตร้าแมนชนะเนี่ย ใช่เนี่ยใครพวกอุลตร้าแมนนะครับเนี่ย แต่ตรงนี้ไม่ใช่ได้นะใช่รอเฉยนะ โอเคฮะลอกอ่ะลอกลอกลอก เยี่ยม อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหน ตกใจตกใจ โอ้โดนแล้วฮะ โดยแค่ถึงผมก็ มาดูแล้วเนี่ย โอ้ สุดท้ายก็ต้องเป็น อุตส่าห์จะเงียบแล้ว เดี๋ยวก็บนนั้น เดี๋ยว ลงโลกเลิกสิค่ะ มีแต่คงเกล เงียบ ไปดีมั่งเออตาย โอเค ไปต่อ ดูแค่ตัวนี้ตัวเดียวอะไรอ่ะ ไม่ใช่หัวหน้าด้วย ดูจากเลือดก็แปดร้อยใช่ไหมชุดเกราะหนึ่งร้อยแต่หัวหน้าเลือดเป็นหมื่นหรือไม่ก็แสนจะจำไม่ได้ ก็มันจำได้ไงก็มันจำได้ไงก็จะจำไม่ได้มั้งได้ไง ได้ไงนั่นไงว่าแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย ไอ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  ไอวิ่งกำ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  โอเคครับมาฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับมา น้องจะร้องไงกันเลยรีบ รีบตัดเลย เดี๋ยววันไหน ถ้าคงเห็นว่าผมผมไม่ โอเคฮะโอ้ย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 สุดท้ายก็โดนอยู่ดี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  ก็ดีก็ดีก็ดีก็ไม่ดีเลย โอเคครับมา อ้าวไปไหนอ่ะไอ้เพื่อนวี ไอ้เพื่อนเลยเอาโทรยศด้วย มาแล้ว มาเห็นแล้วมาเนี่ยไม่เห็นเหรอ โป้ง เอาแล้วไงกู มันจะมาแล้วฮะ ยิง ฮ่าฮ่าฮ่า เรียบร้อย เอามาทางกูทำไมอ่ะเมื่อกี้ไปอยู่เมื่อกี้ ต้องมาเลยนะเฮีย แม่ที่อย่างนี้มึงมึงมึงเจอ ใครเก่งๆให้มาทั้งทีเลยเดี๋ยว เอาแล้วไง บัฟฟาโล ใครพูดว่าบัฟฟาโลอ่ะ เอาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาเยี่ยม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  เอาเดาเดาเดาอ่ะเดาเดาเดาซ้ายเดามาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ใครแต่งแล้วเนี่ยอย่างเนี้ย ได้แล้วได้ปืนแล้วปึ๊บขอให้ได้ปืนนะเดี๋ยวเถอะปืนพกปึ๊บแน่ เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนมาเปลี่ยนปืนไป เปลี่ยนปืนมาเปลี่ยนปืนไป โป้ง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  ซ้ายย่อมาแล้ว โอ้มาเอ้ยชิบหาย อย่าใจเย็นๆ เดี๋ยวดับสมุกไล่เข้าไปหน่อยสิ อ้าวชิบหายไหน ไหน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  ไหนฆ่ากูวะไหนไหนไหน ชูชูอ้าวอ้าวหนีทำไมอ่ะหนีทำไมมึงอ่ะเอ้า หนีเฉยเลย มานี่ดิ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 อืมมาดิ มาดิ ยังไงก็ชนะอยู่ดีฮ่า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  โอเคดูเสร็จอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนนี่ก่อน นะบ๊ายบายเดี๋ยวฟักหวานทองเหรอ คนเดิมนี่หว่า เยี่ยม นะครับบ๊ายบาย